สำนักงานจัดหางานจังหวัดนครศรีธรรมราช ขอนำเสนอสถานการณ์แรงงานในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ประจำไตรมาส หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยเปรียบเทียบกับไตรมาสเดียวกันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สถานการณ์แรงงานไทยในจังหวัด ด้านผู้สมัครงาน ผู้สมัครงานที่มาใช้บริการมีจำนวนลดลงคิดเป็น หกจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากปัจจุบันบริษัทหรือสถานประกอบการมีความต้องการแรงงานเพิ่มมากขึ้น ส่งผลให้ผู้ว่างงานมีจำนวนลดลงในขณะที่ตำแหน่งงานว่าง มีอัตราการรับพนักงานเพิ่มขึ้นเป็น สองร้อยแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากการขยายตัวของเศรษฐกิจและผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ลดลง ทำให้นายจ้างสถานประกอบการมีความต้องการแรงงานในสถานประกอบการเพิ่มมากขึ้น โดยตำแหน่งงานว่างที่เปิดรับมากที่สุดได้แก่ หนึ่ง ตำแหน่งพนักงานขาย สองร้อยยี่สิบ อัตรา โดยจะเป็นพนักงานขายทั่วไปตามร้านกับพนักงานขายหน่วยรถ สอง พนักงานทั่วไป หนึ่งร้อยยี่สิบสอง อัตรา โดยจะเป็นจำพวกพนักงานเสิร์ฟ แม่บ้าน คนทำสวน และรองลงมาคือตำแหน่งงานช่าง ซึ่งเป็นตำแหน่งที่มีความต้องการสูง เนื่องจากเป็นตำแหน่งเฉพาะทาง ซึ่งการบรรจุงานก็ไปในทิศทางเดียวกัน มีการบรรจุงานเพิ่มขึ้นคิดเป็น หกจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากการขยายตัวของเศรษฐกิจ และผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ลดลง ทำให้นายจ้างและสถานประกอบการมีกำลังในการจ้างแรงงานเพิ่มมากขึ้น การเดินทางไปทำงานต่างประเทศ มีการเดินทางกลับไปทำงานต่างประเทศกรณี Re-entry จำนวน สิบสาม ราย และเดินทางไปทำงานต่างประเทศครั้งแรกจำนวน หนึ่ง ราย รวมทั้งสิ้น สิบสี่ ราย มีรายได้ส่งกลับจังหวัดนครศรีธรรมราชประมาณ สองล้านห้าแสนสามหมื่นสามร้อยห้าสิบ บาท มีการเดินทางเพิ่มขึ้นคิดเป็นร้อยละ สี่ร้อยสามสิบสามจุดสามสาม เนื่องจากประเทศต่างๆมีการเปิดรับแรงงานไทยเข้าไปทำงานเพิ่มขึ้น หลังจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ดีขึ้น เช่น ประเทศอินเดีย ฟินแลนด์ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ เป็นต้นโดยแรงงานในจังหวัดนครศรีธรรมราชได้เดินทางไปทำงานที่ประเทศอินเดียมากที่สุด โดยส่วนใหญ่เป็นตำแหน่งนักวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ ผู้ตรวจสอบควบคุมคุณภาพของกลุ่มบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์หรือ ซี พี รองลงมาคือประเทศอินโดนีเซีย ทำงานในตำแหน่งช่างในกิจการเหมืองแร่ อันดับที่สาม ประเทศสหรัฐอเมริกา ทำงานตำแหน่งพนักงานบริการบนเรือสำราญ สถานการณ์แรงงานต่างด้าวในจังหวัดณวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีอยู่ทั้งหมดจำนวน หนึ่งหมื่นเก้าพันสิบเอ็ด คน แบ่งเป็นกลุ่มตลอดชีพ หกสิบสาม คน กลุ่มส่งเสริมการลงทุน สี่ คน กลุ่มต่างด้าว สาม สัญชาติ หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยสี่สิบสี่ คน กลุ่มทั่วไป ห้าร้อยหกสิบเก้า คน และชนกลุ่มน้อย สามสิบเอ็ด คน โดยมากที่สุดอยู่ในพื้นที่อำเภอขนอมประมาณ สามพันสามร้อยสี่ คน และรองลงมาในพื้นที่อำเภอสิชลประมาณ สอง พันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง คน โดยแรงงานต่างด้าวในพื้นที่สองอำเภอนี้จะอยู่ในกิจการประมง กิจการเกษตรและปศุสัตว์เป็นส่วนใหญ่ และอันดับที่สาม พื้นที่อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช จำนวน สองพันสามสิบเก้า คน ส่วนใหญ่จะอยู่ในกิจการก่อสร้างและประมง จากสถานการณ์แรงงานในไตรมาสที่ผ่านมา จังหวัดนครศรีธรรมราช ไม่มีการขาดแคลนแรงงานในภาคธุรกิจท่องเที่ยวและบริการ เนื่องจากเป็นจังหวัดที่มีขนาดใหญ่ มีกำลังแรงงานจำนวนมาก ทำให้เกิดการหมุนเวียนสับเปลี่ยนแรงงานภายในจังหวัดได้ดี และเนื่องจากสถานประกอบการส่วนใหญ่เป็นประเภท เอส เอ็ม อี จึงไม่ได้รับผลกระทบจากการเคลื่อนย้ายแรงงาน กลับสู่พื้นที่จังหวัดท่องเที่ยวทางฝั่งอันดามัน แล้วกลับมาพบกับการวิเคราะห์สถานการณ์แรงงานในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชได้อีกครั้งในไตรมาสถัดไป สวัสดีค่ะ